ฤทธิ์ ประกายศักดิ์ศรี ส่องทางวันนี้ไปยังพรุ่งนี้และวันต่อไป
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทอทอง Channel นะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้ฤกษ์งามยามดีในการใส่ชุดนักศึกษาครั้งแรกกันแล้ว ก็ที่เราเคยพูดไปในคลิปก่อนตอนพาไปซื้อชุดนักศึกษา
เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกๆคนไปซื้อชุดนักศึกษาด้วยกันนะคะ เพราะว่าวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่จะถึงเนี่ย มันจะมีประถมนิเทศ
ซึ่งวันนั้นก็คือวันนี้แหละทุกคน คือวันนี้เราจะมาปฐมนิเทศ นิสิตใหม่ชั้นปีที่หนึ่งที่คณะแพทย์ เอาจริงๆก็มาทั้งนิสิตแล้วก็ผู้ปกครองเลย น่าจะอารมณ์ประมาณประชุมผู้ปกครองเลย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายบรรยากาศมาให้ได้มากที่สุด แล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า เออสรุปแล้วการปฐมนิเทศคณะแพทย์เนี่ยมันเป็นอะไรยังไง โอเคค่ะ ไว้เจอกันนะ
ประกายแห่งเพชร ประกายศักดิ์ศรี ส่องทางวันนี้ไปยังพรุ่งนี้และวันต่อไป ประกายแห่งเพชร สาดแสงยิ่งใหญ่ ประกายสุขใสในใจแห่งเพชรชมพูจุฬา
อัญเชิญเพชรงามให้ความสดใส สะสมหัวใจของชาวจุฬา เป็นแรงให้เราก้าวไปข้างหน้า รับใช้ประชา แห่งดินแดนไทย ราตรีงดงามด้วยดาวส่องฟ้า ประดับนภ และคอยบอกทาง จุฬาของเราช่วยเราทุกอย่าง เป็นแสงนำทาง ให้ตลอดมา วันคืนรื่นรมรุ่งจามจุรี ยังจำได้ดีพระคุณจุฬา คอยเจียระไนให้สิ่งล้ำค่า เป็นเพชรจุฬา อยู่กลางหัวใจ
ประกายแห่งเพชร ประกายศักดิ์ศรี ส่องทางวันนี้ไปยังพรุ่งนี้และวันต่อไป ประกายแห่งเพชร สาดแสงยิ่งใหญ่ ประกายสุขใสในใจแห่งเพชรชมพูจุฬา
อัญเชิญเพชรมาให้ความสุขใส สาดส่องหัวใจของชาวจุฬา เป็นแรงให้เราก้าวไปข้างหน้า รับใช้ประชา แห่งดินแดนไทย ประกายสุขใสในใจแห่งเพชรชมพูจุฬา
เย้ทุกคน แล้วตอนนี้เราก็ปฐมนิเทศเสร็จแล้ว แล้วเราก็กลับบ้านมาแล้วด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเนาะว่าสรุปแล้ววันนี้เนี่ยการปฐมนิเทศนิสิตใหม่ชั้นปีที่หนึ่งของคณะแพทยศาสตร์มันเป็นอะไรยังไง เริ่มจากการที่เขาก็จะมีแนะนำสโมสรนิสิตก็จะเป็นพวกรุ่นพี่ปีสองเนี่ยเขามาทำการอารมณ์ประมาณกรรมการนักเรียนของมัธยมนั่นแหละมีหลายฝ่าย มากๆ เยอะมากจนเราจำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ว่าประมาณก็มีกิจการนักเรียน เหรัญญิก ไอที วิชาการเนาะ นอกจากนั้นก็จะมีแนะนำอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาเรา หรือว่าอาจารย์ที่สอนวิชาอะไรต่างๆ อาจารย์ที่เป็นบุคลากรในด้านหอพัก ขอทุน โดยรวมแล้วก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องต่างๆในคณะที่นิสิตใหม่เนี่ยจะต้องรู้จะได้สามารถเข้าถึงได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหอพักที่มีทั้งหอพักในแล้วก็หอพักนอก ถ้าเป็นหอพักในของคณะแพทยศาสตร์เองเนี่ย เขาจะมีไว้สำหรับชั้นคลินิกก็คือ สี่ห้าหก ราคาเดือนหนึ่งก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ก็คือเป็นแค่ค่าบำรุงรักษาอาคาร แต่ว่าต้องจ่ายค่าไฟเองนะ นอกจากนั้นก็จะมีการขอทุนที่เป็นทุนสนับสนุนการเล่าเรียนสำหรับคนที่มีรายได้น้อย แล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเข้าค่ายต่างๆ ถ้าเป็นของคณะแพทย์เนี่ย เขาก็จะเน้นไปที่ค่ายสอนน้อง จะไปสอนน้องที่ต่างจังหวัดไปสอนให้น้องๆเขาได้มีพื้นฐานที่ดีขึ้น หรือไม่ก็ไปทำห้องน้ำไปลงพื้นที่ตรวจเพื่อได้เห็นเคสจริงอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับชมรมต่างๆของคณะแพทย์ ซึ่งคณะแพทย์ของเราเนี่ยมันจะแตกต่างจากมัธยมตรงที่ว่าใครอยากจะเข้าชมรมไหนก็ได้ ไม่ต้องมีการออดิชั่นใดๆ เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกๆคนได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ ซึ่งเราคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนการทำให้เราได้ค้นหาตัวเองไปทางหนึ่งด้วยเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับสิทธิ สามสิบ บาท รักษาทุกโรคสำหรับนิสิตคณะแพทย์หรือว่านักศึกษาพยาบาล คือสำหรับใครที่มีสิทธิ์ สามสิบ บาท รักษาทุกโรคเนี่ย เขาก็จะให้เราย้ายจากโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์อยู่ไปเป็นของโรงพยาบาลจุฬา เวลาเราเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาเราจะได้รักษาที่โรงพยาบาลจุฬาได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนอกจาก สามสิบ บาทเนาะ ก็เป็นสวัสดิการที่เอาไว้รองรับบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษา แพทย์พยาบาลอะไรพวกนี้ก็มีหมดเลย และต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการปฐมนิเทศ นั่นก็คือเรื่องระเบียบวินัยนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกเรื่องการแต่งกายของทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ถามว่าถ้าเราไม่ได้แต่งกายให้มันถูกต้องตามกฎระเบียบของมหาลัยเนี่ย มันจะมีผลต่อชีวิตของเรายังไง คำตอบก็คือเราจะถูกตัดคะแนนความประพฤติ โดนตัดเข้าไปมากๆเข้ามากๆเข้า ถ้าถึง สี่สิบ คะแนนเมื่อไหร่เราจะโดนพักการเรียนหนึ่งเทอมทันทีเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าโดนตัดถึงร้อยคะแนนเนี่ยก็คือเขาจะให้ทายออกเลย เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ แต่ว่าไม่เป็นไร เราเป็นคนดี เราคิดว่าเราไม่น่าจะถูกหักคะแนนใดๆนะคะทุกคน แล้วเราก็มีการกล่าวคำปฏิญาณด้วย เป็นการกล่าวคำปฏิญาณในการเป็นนักเรียนแพทย์เป็นหมอที่ดีเนาะ คือมันยาวมาก ยาวจนเราจำไม่ได้เลยว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง แต่ว่าเนื้อหาโดยรวมก็ต้องแบบเป็นคนดี เป็นคนซื่อสัตย์ มีน้ำใจต่อผู้ป่วย และสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาจะมีด้วย นั่นก็คือการมอบเข็มหมอให้นั่นเอง คือเราไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นเข็มที่แบบสีทองทองอ่ะ อืม อันเนี้ย อันเนี้ย เนี่ย ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเราได้นะคะ เราไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันสวยดี หน้าตาเหมือนตุ้งติ้งเลย ก็ไม่รู้ว่ามันติดตรงไหนเหมือนกัน ไม่ได้ถามเขา หรือว่าเขาให้เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อ แล้วก็ที่เราบอกไว้ว่ามันมีปฐมนิเทศของผู้ปกครองด้วยใช่ไหม สรุปก็คือเหมือนกันเลย เขาแค่แยกห้องกัน แล้วก็เป็นการถ่ายทอดสดจากแบบห้องของนักเรียนไปให้ผู้ปกครองดูเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน เขาน่าจะแบบคนเยอะ ก็เลยไม่ได้ให้มันรวมอยู่ในห้องเดียวกัน แต่ว่าแยกห้องเอาเนาะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะทุกคน ตอนบ่ายเราก็ได้มีการถ่ายรูปไปใช้ในการเรียนการสอนวิชาต่างๆ คือตอนแรกอะเรานึกว่าเขาจะถ่ายรูปไปติดบัตรเราก็เลยไปทำผมสีน้ำตาลเข้ม นี่คือผมสีน้ำตาลเข้มนะทุกคน เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าอยากจะเรียบร้อยนิดนึงในการทำรูปติดบัตร สรุปคือไม่ใช่ เราเข้าใจผิด เขาไม่ได้เอารูปไปทำรูปติดบัตร แต่ว่าเป็นรูปที่แบบเอาไปใช้ให้แบบอาจารย์ดูหน้าว่าแบบนักเรียนคนนี้ชื่ออะไร แล้วก็มีถ่ายรูปไปทำหนังสือรุ่นด้วย เป็นหนังสือรุ่นที่รุ่นพี่ เจ็ดสิบเจ็ด ทำให้รุ่น เจ็ดสิบแปด ก็คิดว่ามันน่าจะออกมาน่ารักมากๆเลย รุ่นพี่ที่ถ่ายรูปให้ทุกคนก็แบบน่ารักมากๆ อ้า โอเคทุกคน และนั่นก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่เราได้ทำในวันนี้นะคะ ก็ไปตั้งแต่ แปดโมง เสร็จก็คือ สี่โมงเย็น เป็นวันแรกที่ได้ใส่ชุดมหาลัย เป็นวันแรกที่ได้ไปคณะอย่างจริงๆจังๆ ได้ไปเดินนู่นนี่นั่นหลายที่อยู่เหมือนกันเนาะ ก็กว้างดีเดินหลงไปหลายรอบอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไร พอเราได้ไปเดินบ่อยๆ แล้วก็คงจะชินแล้วก็เดินถูกไปเอง เพราะคิดว่าหลังจากนี้คลิปต่อๆไปเราคงจะวนเวียนอยู่แถวๆในมหาลัยนั่นแหละทุกคน สามารถรอติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย